สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามา ฟาร์ม หลังจากเล่นโหมดในเรื่องจบแล้วนะครับ มาดูอย่างแรกผมจะไปที่ quest ต้นไม้ก่อนตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะ เรียกว่า The Tree of Whispers เงื่อนไขก็คือ ตัวนี้เนี่ยเขาจะแจก quest ให้เราทำ ตาม map ต่างๆเนี่ยครับเราลองซูมถอยหลังออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือโซนนี้ หรือจะเป็นโซนนี้ โซนไหน ก็ได้ที่เราเลือกที่เราชอบเนี่ยแล้วเข้าไปทำอะไร ถ้าสมมุติว่ามาเคลียร์ตรงนี้ ก็จะได้1 Grim นะครับ Favor เคลียร์ไอ้นี่ได้1เคลียร์นี่ได้1เคลียร์ตรงนี้ได้5เคลียร์ตรงนี้ได้3เคลียร์ตรงนี้ได้1ถ้าเรามีถึง10 Grim Favor เมื่อไหร่ ก็สามารถเอามาแลกของได้ที่นี่ครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ Grim Favor ผมมีอยู่ นับไปช่องครับ1 2 3 4 5 6 7 9 10ผมมี0จาก10ช่อง ดังนั้นผมก็จะต้องไปฟาร์มก่อนงั้นยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ฟาร์มตรง นี้ ตรงนี้แล้วกันนะนี่ครับ พอตรงนี้มันง่ายเดี๋ยวผมลงนั้นปุ๊บขึ้นมามันจะขึ้นมา1ช่องเลย1 Grim Favor เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็น harvest ครับ ตัวเนี้ยเก็บไม่ถึง100ครับ โซนนี้จะเป็นพวกซอมบี้เยอะนะครับ มันจะเก็บตรงนี้เร็วมาก ไอ้ผีกูมันเยอะ เห็นไหมครับเนี่ยได้มาแล้ว1โอเคผมหาได้ครบ10แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยว เคลียร์ของก่อน เราวิ่งมาที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับตัวนี้นะนี่เห็นไหม10เต็มละ แล้วก็มาเลือกของรางวัลครับที่เราขาดหรือที่เราคิดว่าอยากจะลุ้นซะหน่อย
It is done.
มันจะให้เลือกนะนี่อย่างเงี้ย one hand นะครับ Collection of Chaos แล้วก็ Gauntlet นี่ละกัน ได้ EP 120,000 นะครับ นี่คือของที่ได้มา ก็ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อย But of reduce your ultimate cooldown 1เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นการฟาร์มที่ใช้ตัวนี้นะครับ The Tree of Whisper ต่อไปการฟาร์มแบบที่ 2 ก็คือตัวนี้ครับ Consume นี่ เวลาเราขึ้นโลก 3 ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราเดินไปตี monster เรื่อยๆ มันจะมีโอกาสได้กุญแจครับ มันจะมีโอกาสได้กุญแจพวกนี้ตกออกมา กุญแจพวกนี้คลิกขวา แล้วมันจะเปลี่ยน dungeon ปกติที่มีทั่วไปเนี่ยให้กลายเป็น dungeon Nightmare นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูประกอบกับตรงนี้ <coughs> ตัว
Until spring.
ตัวเนี้ย <coughs> พอเราเล่นๆไปเนี่ย เราจะได้กุญแจนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วพอเรากดใช้กุญแจนี้เนี่ย เข้าไปในดัน มันก็จะ drop กุญแจไปคล้ายๆกับพวกมันแหละลงมาอีกทำให้เรามีกุญแจเนี่ยล้นครับ ยังไงก็ล้นล้นแน่ๆ พอเราเล่นๆไปเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ มันเป็นฟังก์ชันครับ แล้วก็ทุบกุญแจพวกนี้ มันก็คือตัวนี้ครับ นี่กุญแจ tier ต่ำๆเนี่ยถ้าเรามีเยอะแล้วนะกุญแจ tier 1 2 3 4เนี่ยผมทุบหมดเลย เอาค้อนเนี่ยทุบครับ ทุบโป๊ะเนี่ยแล้วก็เป็นวัตถุดิบ ทีนี้พอเราทุบปั๊บเราอยากจะ craft ก็ craft ได้ครับ นี่ ใช้เศษ craft สุ่ม tier 1ถึง5สุ่ม tier 6ถึง10ผมลอง craft ละ ผมเคย craft 16ถึง20 ไปลง tier 22 ไปลง tier 20 มาตอนนั้นผมเลเวล59เอ้ยผมเลเวล60 ใช่ 59 ใช่ แล้วมอนในนั้นเลเวล72 ครับ ก็ โอ้โห เหนื่อยมากกว่าจะผ่านได้ ดังนั้นเอาให้ match <laughs> เอาให้ match กับเลเวลแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่า6ถึง10กำลังดีครับ monster กำลังสบายๆ ไม่ตึง ไม่ตึงแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป ตัวนี้ เดี๋ยวทำให้ดูครับว่าลง dungeon แล้วลง dungeon ฟาร์มตัวเนี้ยเป็นยังไง เพราะว่ามันมีความพิเศษอยู่ตอนจบ dungeon ผมจะต้องอธิบายเพิ่มเติมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดใช้ ตัวนี้นะ นี่ tier 6เห็นไหมครับว่ามันขึ้นติ้งติ้งติ้งตรงนี้แหม เราก็ไปดูครับ อยู่ dungeon อยู่นี่ แล้วเราก็ warp มานี่ Dungeon นี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าหลุดเกม logout ออกเกมอะไรก็ตามแต่ตอนที่ activate เนี่ย dungeon จะหายไปครับ ต้องกดกุญแจใหม่
I'm not ready yet.
โอเคนะครับเมื่อกี้พอ dungeon เคลียร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลเด้งมาเลยเข้าตัว 2 ชิ้นนะครับเป็นสีส้มแน่นอน แล้วมันก็จะมีโดมๆอย่างนี้นะพอเรากดเข้าไปมันจะมี EXP ให้ 14 EXP อันนี้แล้วแต่ดันที่ลงนะครับถ้าเราลงดันที่มันยาก tier สูงๆ EXP จะเยอะแล้วมันจะให้เรามาอัพตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ให้เรา สัญลักษณ์พวกนี้ก็ตีตกเก็บจากตามทางนี่แหละครับ เราสนใจชอบไหนเราก็อัพอันนั้นให้มันมากขึ้นทีนี้สัญลักษณ์นี้ไปใช้ยังไงมันจะเอาไปใช้ในระบบพารากอน ระบบพารากอนเนี่ย มันจะให้เราอัพไล่ขึ้นไปต้องติดกันนะครับไม่ติดกันไม่ได้นะข้ามไม่ได้ ไปถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นสล็อตว่างให้เราใส่ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ลงไปได้แล้วแต่ว่าเราเลือกสายไหนก็ใส่ให้มันตรงครับนะครับ แล้วเราก็พอเราใส่ไหนแล้วเราก็อัพส่วนนั้นแหละให้มันดีขึ้น อย่างเงี้ยเนี่ยผมอัพไปเลเวล5ไอตัวนี้สำรองเลเวล4นะครับผมก็แล้วแต่ว่าผมจะใส่อะไรไป นี่จะเป็นอย่างนี้นี่คือ dungeon ของ ระดับ dungeon ของ Nightmare นะ dungeon ส่วนตัวใช้ key ส่วนตัวในการลงส่วนของที่ drop มาเมื่อกี้ก็เนี่ยครับ อันนี้ก็ได้มาเมื่อกี้ โอเค อ่ะ นี่ก็ ส่วน dungeon ส่วนตัวนี้เสร็จแล้วนะต่อไป บอสโลกครับ บอสโลกมาพอดี นี่อีก2 นาที World Boss ผมไม่ทราบเวลา World Boss นะครับขออภัยด้วย แล้วปกติผมล่า World Boss ยังไงก็ เล่นๆอยู่แล้วก็เช็คตามแผนที่ครับพอมันเด้งๆมาก็ไปดู
Greetings.
Hello.
นี่ก็เป็นหนึ่งในคอนเทนต์นะครับหลังจาก เล่นในจบก็มาล่า World Boss ครับ เรียบร้อย กระดูกสู้ได้นะกระดูกเราทำให้มันแข็งๆครับแล้วก็สู้ได้ตัวละครแล้วก็แข็งๆแล้วก็สู้บอสได้ไม่ตายในทีเดียวอยู่แล้ว ต่อไป การฟาร์มหลังเล่นจบนี่เกิดพอดีครับตัวนี้ นี่เขาเรียกว่า Helltide Helltide จะอยู่1ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงครับ พอเราเข้ามาในพื้นที่ของ Helltide เราจะเห็นว่ามันจะมี ระยะเวลานับถอยหลังนะครับ55นาทีเต็มที่ก็คือ1ชั่วโมงแหละ ทีนี้เราจะทำอะไรกับตรงนี้ เราก็แค่ออกมาครับออกมาจากเมืองแล้วก็ไปล่า monster แล้วมันจะ drop ของพิเศษเฉพาะการฟาร์ม Helltide ให้กับเรา monster ที่นี่จะเลเวลมากกว่าเรา นะครับ มันจะดุแต่มาให้ XP ที่ดี ผมชอบฟาร์มเหมือนกัน มันเป็นการฟาร์มบน field ครับดังนั้นในจุดที่มันมี อีเวนต์เนี่ย หรือมันมีโอกาสจะเกิดอีเวนต์เนี่ย มันก็จะเป็นจุด ที่น่าฟาร์มเพราะว่า monster มันเยอะ พอ monster มันเยอะไอ้ผลึกที่เราจะเก็บเนี่ยมันก็จะ มีโอกาสได้มากขึ้นตามครับดังนั้นถ้าเกิดเราเจออีเวนต์ในการฟาร์ม Helltide ก็รีบไปจอยซะ คราวนี้ เห็นไหมครับว่าผมเก็บไอ้นี้ได้6ละเก็บไปทำไมกด M ขึ้นมาครับ เวลาเราเข้าสู่พื้นที่ Helltide เนี่ยเราจะ เห็นครับว่า มี ไอของแปลกๆอยู่คือตรงนี้ครับนี่ อันนี้ก็คือแลกจิวเวลรี่ อันนี้ก็คือแลกเกี่ยวกับ protection เนี่ยชี้นะครับ protection protection แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู โอเค นี่คือจุดที่เราฟาร์ม นะครับ เห็นไหมว่ามันต้องการ 125 cinder เพื่อแลก amulet อันนึง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของ basic ผมจะพาไปดูของที่มันพิเศษกว่านั้นครับ เป็นของที่ผมพยายามหลายทีแล้วแต่ผมไม่สำเร็จสักที เพื่อที่จะแลก เดี๋ยวมาดูตรงนี้สิ ใช่ไหม ผมสงสัยว่าน่าจะใช่ ไม่ใช่ เห็นแท่นที่ไว้แลกของนี้ใช่ไหมครับ แท่นที่ไว้ใช้แลกของเนี่ย มันจะมีโชว์ใน map ให้เราเห็นอย่างนี้ นะฮะนี่คือโชว์ใน map แต่มันจะมีแบบที่ไม่โชว์ใน map ครับ แบบที่ไม่โชว์ใน map เนี่ยมันจะเป็นของพิเศษ เราต้องวิ่งหาเอาเอง มันจะชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันชื่อ Mythic ครับ มันเป็นของระดับ Mythic แต่ผมไม่เคยแลกได้นะ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันให้แลกได้กี่ชิ้นนะครับต่อหนึ่งแท่น หมายถึงว่ามันแชร์กันอะอย่างเช่นแท่นเนี้ย แท่นเนี้ย ผมอยากจะแลกโอเคผมก็แลก แล้วคนอื่นมาแลกก็แลกได้ แต่ว่าแท่นระดับ Mythic เนี่ย ผมเคย เห็นแล้วผมก็เก็บ ไอ้ผลึกเนี่ยให้ครบ 175 เพื่อที่จะมาแลก แต่ว่าแท่นนั้นน่ะหายไปแล้ว ผมก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะจำกัดให้แลกแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นต่อ1 Helltide นะครับ ผมเดานะ ทีนี้เราจะทำยังไง ที่จะสามารถไปแลกไอตัว Mythic ที่ผมบอกได้ ก่อนอื่นเลยต้องหาให้เจอก่อนครับใน Helltide เนี่ย ทั้งโซนเนี่ย มันจะมีแท่นเนี้ยแค่อันเดียว เราต้องวิ่งหาให้เจอก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันไม่แสดงในแผนที่ พอเราเจอว่าอยู่ไหนปั๊บ เราก็ต้องรีบฟาร์มให้ครบ 175 ให้เร็วที่สุดแล้วก็มาแลกครับ อีเวนท์ที่เราเล่นใน Helltide เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเสร็จนะมันก็จะให้ไอ้ผลึกนี้เหมือนกัน เนี่ยบางคนเขาก็ขี่ม้าครับขี่ม้า พอเจอศัตรูก็ลง ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้แท่น mystic นี่มันจะอยู่ไหนนะถ้าหาเจอก็คงจะดีก็จะได้มีภาพให้ดูกัน เวลาเราเล่นอยู่มันจะมีจังหวะที่มีไอ้ ลาวาตกมานะครับลาวาตกนี่ผมเคยโดนมาตอนที่ผมเรียกว่า53มั้งผมมาใหม่ๆผมโดนลาวาตกใส่ทีเดียวตายเลยนะครับ ต้องระวังให้ดี แต่ตอนนี้ไม่ตายละ แต่ว่าผมทำคลิปให้ดูดังนั้น เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ แลกแค่75นะครับเอาให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงเป็นแนวทาง
I need more time.
เดี๋ยวผมจะแลกกางเกงนะ นี่คือกางเกงที่ผมได้มาเมื่อสักครู่ นะครับมันจะเป็น ระดับสูงเลยระดับเป็นส้มระดับสูงเลยครับของ Nightmare ขั้น3เลย นี่ก็คือ Helltide นะครับ เป็นการฟาร์ม อีกแบบหนึ่งหลังจากที่เราควรจะต้องมาทำหลังจากที่เราเล่นจบ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกด M มาแล้วก็กด W มันคือความสำเร็จครับที่เราควรจะต้องทำให้มันเต็ม เพราะว่าของที่ได้มามันคุ้ม ถ้าเราทำได้หมดเนี่ย1 skill point สำหรับทุกตัวละครครับ1 potion คาปาสำหรับทุกตัวละคร1 skill point สำหรับทุกตัวละคร นะครับ Max Orb นะครับไอเหรียญน้ำเหรียญชมเหรียญม่วง แล้วก็บวก4 Paragon Point ด้วย มันมีทั้งหมด 5 โซนนะครับ ก็ไปไล่ทำให้มันครบๆซะ ผมเพิ่งเสร็จไป 2 โซนครับ เรียบร้อย งั้นก็ นี่แหละครับคือ สิ่งที่มีให้เราทำหลังจากเราเล่นเนื้อเรื่องจบนะครับ แล้วก็ขึ้นไป World ที่ 3 เรียบร้อยแล้ว งั้นก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันอาจจะยาวหน่อยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ